สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเชื้อเชิญนักเรียนจากโรงเรียนคาทอลิกสวดภาวนาเพื่อสันติภาพในยูเครนพร้อมกับพระองค์ เช้าวันพุธที่ 16 มีนาคมก่อนการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกณพระมหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกันเพื่อพบปะคณะนักเรียนชาวอิตาเลียนหลายร้อยคนจากสถาบันการศึกษาลาโซลาซึ่งเป็นโรงเรียนคาทอลิกในมิลานที่บริหารการศึกษาโดยฆราวาสคาทอลิก โอกาสนี้พระองค์ทรงขอให้พวกเขานึกถึงบรรดาเด็กๆทั้งชายและหญิงในยูเครนที่ต้องหลบลี้หนีภัยจากการถูกโจมตีพระองค์ตรัสว่า ตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นกำลังทนทุกข์เป็นอย่าง
Adesso viene
มาก
la parte più noiosa, il discorso, ma sarà breve.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มพระโอวาทโดยทรงกล่าวต้อนรับทุกคนว่า
Cari studenti dell'Istituto Lazzola,
พ่อยินดีให้การต้อนรับลูกๆทุกคนที่อยู่ณ
sono contento di accogliervi
ที่นี้และขอต้อนรับพวกลูกด้วยความจริงใจ
e rivolgo un cordiale saluto a voi, ai vostri genitori,
รวมทั้งบรรดา ผู้ปกครองคุณครูและปู่ย่าตายาย
ai vostri insegnanti, ai vostri nonni.
ของลูกๆซึ่งณที่นี้
Sono tanti nonni qui.
ก็มีบรรดาปู่ย่าตายายอยู่เป็นจำนวนมากด้วย
È molto importante per voi, giovani e bambini,
มันเป็นสิ่ง สำคัญมากๆสำหรับบรรดาเยาวชนคนหนุ่มสาวและเด็กๆที่จะต้องพูดคุยกับปู่ย่าตายายของลูกมันสำคัญ
parlare con i nonni. Molto importante, parlare con i nonni. È importante.
มากๆโรงเรียนของ
La vostra scuola di ispirazione cristiana è una realtà preziosa per il territorio milanese
พวกลูกที่เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจของคริสตชนมัน คือความเป็นจริงอันล้ำค่าสำหรับเขตมิลานและมันก็ได้มอบ
e offre un apprezzato servizio educativo in collaborazione con le famiglie.
การศึกษาอันล้ำค่าให้กับลูกหลานของชุมชน
È importante costruire una comunità educante in cui,
โดยร่วม มือกับบรรดาครอบครัวต่างๆมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องสร้างชุมชนทางการศึกษาที่
insieme ai docenti, i genitori possano essere protagonisti della crescita culturale
ซึ่งบรรดาผู้ปกครองสามารถจะเป็น ตัวชูโรงสำหรับการเติบโตทางวัฒนธรรมของบุตร
dei loro figli. Questo è il patto educativo, no?
หลานร่วมกับคุณครูได้
Il dialogo
นี่คือข้อตกลงทางด้าน
tra genitori e insegnanti.
การศึกษาเป็นการเสวนากันระหว่างผู้ปกครองและคุณครู
Si dialoga sempre per il bene dei
ที่จะต้องมีการเสวนากันอยู่เสมอเพื่อผลประโยชน์ของเยาวชนคนหนุ่ม
giovani, dei bambini.
สาวและเด็กๆเราต้องดูแลรักษาข้อตกลงทางด้าน
Questo patto educativo che si è rotto tante volte,
การศึกษานี้ไว้เสมอ
dobbiamo sempre curarlo.
ซึ่งที่ผ่านมามันได้ถูกทำลายมาแล้วหลายต่อหลาย
Il dialogo, anche il lavoro insieme che fate voi,
ครั้ง ดังนั้นผู้ปกครองและคุณครูจึงต้องมีการเสวนากันรวมทั้งต้องทำงานร่วมกันดังเช่นที่พวกท่านทำอยู่
genitori e insegnanti. È importante costruire una comunità educante,
มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างชุมชนทางการศึกษาให้เกิดขึ้น
questo è molto importante. E a voi ragazzi e ragazze
นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
vorrei lasciare due parole che mi vengono dal cuore.
สำหรับพวก เธอเด็กๆชายหญิงทั้ง
Condivisione e accoglienza.
หลายพ่ออยากจะฝากถ้อยคำที่สำคัญสองคำที่มาจากใจ
Due parole, l'avete sentito? Stanno dormendo tutti.
ของพ่อนั่นก็คือแบ่งปันและยินดีรับ
Condivisione e accoglienza, Insieme.
สำหรับการแบ่งปันนั้นขอพวกเราอย่าได้เหนื่อยหน่ายที่จะเพาะบ่มมันให้สุกงอมร่วมกับผู้คน
Solo i ragazzi e le ragazze, i grandi no.
รอบข้าง กับเพื่อนร่วมชั้น
Ditela, condivisione e accoglienza.
กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
Tutti?
บุคลากรทางการศึกษาและเพื่อนฝูง
Ecco, imparate bene quello.
เราจำเป็นต้องร่วมมือ กันเพื่อจะเจริญขึ้น
Condivisione, non stancatevi di maturare insieme
ไม่เพียงแค่ในด้านความรู้เท่านั้น
alle persone che vi vivono accanto.
หากแต่ยังรวมไปถึงการ สานสัมพันธ์กันเพื่อสรรสร้างสังคมแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและความเป็นพี่เป็นน้องกันให้มากขึ้น
I compagni di scuola, i genitori, i nonni, gli educatori, gli amici. C'è bisogno di fare squadra.
เพราะสันติสุขซึ่งพวกเรา
C'è bisogno di fare squadra,
ต้องการกันนักกันหนานั้น
di crescere non solo nelle conoscenze,
มันต้องสร้างขึ้นด้วยน้ำ มือของเราเองโดยผ่านการ แบ่งปันกัน
ma anche nel tessere legami per costruire una società
มันไม่มีเครื่องจักรชนิดใดที่จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นได้
più solidale e fraterna.
ไม่มีหรอก
Perché la pace di cui abbiamo tanto bisogno
สันติสุขจะเกิดขึ้นได้ด้วยน้ำมือของเราเองเสมอ
si costruisce artigianalmente attraverso la condivisione.
ไม่ว่าจะเป็นสันติสุขในครอบครัว หรือแม้กระทั่งสันติสุขในโรงเรียน
Non ci sono macchine per costruire la pace, no.
ก็ตาม แล้วฉันจะสร้างมันขึ้นมา ได้อย่างไรกันล่ะ
La pace sempre si fa artigianalmente.
ก็กับงานของฉัน กับการแบ่งปัน
La pace nella famiglia, la pace nella società, nella scuola.
ของฉันนั่น ไง
E come artigianalmente, col mio lavoro, con la mia condivisione.
ส่วนคำที่สองยินดีรับ
La seconda parola è accoglienza.
โลกของเราทุกวันนี้สร้างอุปสรรคมากมายให้เกิดขึ้นระหว่างผู้คน
Il mondo d'oggi mette tante barriere tra le persone. Il risultato delle barriere
และผลของอุปสรรคเหล่านี้ก็คือการกีดกั้นกัน
sono l'esclusione, lo scarto.
การปฏิเสธกัน
Questo è pericoloso, si scarta.
นี่เป็นอันตรายหากลูกปฏิเสธใครสักคนแม้จะเป็นที่โรงเรียนก็ตาม
Anche a scuola. Ascoltate bene questo, ragazzi e ragazze. A scuola delle volte
ฟังให้ดีๆนะเด็กๆชายหญิงทั้งหลาย
c'è qualche
ที่โรงเรียนของเราบางครั้งอาจจะมีเพื่อนร่วมชั้นของเราที่เขาดูออกจะแปลกไปบ้างไร้สาระไปบ้าง
compagno o compagna che è un po' strano, un po' ridicolo, o che non ci piace,
หรือเป็นคนที่เราไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาสักเท่าไหร่
mai scartare,
ก็ขอเราอย่าได้ไปปฏิเสธเขาหรือ
nemmeno fare bullying, no, per favore,
เธอเลย อย่าไปกลั่นแกล้งเขา
no bullying, niente,
อย่าเชียวนะได้โปรดอย่าไปกลั่นแกล้งกัน
uguale. È un po' antipatico, poveretto, ma
อย่าเพราะเราทุก คนต่างก็เท่า เทียมกัน
mi avvicino con simpatia. Sempre
และไม่ว่าเพื่อนร่วมชั้นคนนั้นดู จะขัดหูขัดตาเราไปบ้าง
fare dei ponti,
ห
non scartare nessuno, per favore,
รือดูจะแย่ไปสักหน่อยก็ตามแต่ฉันก็จะเข้าไปหาเขาหรือเธอด้วย
non scartare,
ความเป็นมิตร
perché con lo scarto si incominciano le guerre, sempre,
ดังนั้นจงสร้างสะพานเชื่อมต่อไว้เสมอ
scartando.
อย่าได้ปฏิเสธผู้ใดเลย
Il risultato delle barriere sono l'esclusione, lo scarto.
อย่าไป ปฏิเสธเขา เพราะการปฏิเสธจะก่อให้ เกิดสงครามเสม
Ci sono barriere tra stati,
อ ผลของอุปสรรคก็คือการ
tra gruppi sociali,
กีดกัน และปฏิเสธกัน
ma anche tra le persone.
มันมีทั้งอุปสรรคระหว่างรัฐต่อรัฐระหว่างกลุ่มสังคมและก็ยังรวมไปถึงอุปสรรคระหว่างผู้คน
E spesso pure il telefono che continuate a guardare diventa una frontiera che vi isola in un mondo che avete portata di mano.
ด้วย และบ่อยครั้งที่แม้แต่โทรศัพท์ที่ลูกกำลังจ้อง
Quanto è bello invece guardare negli occhi le persone,
มองมันอยู่มันก็กลับกลายเป็นอุปสรรคที่แยกตัวเรา ออกจากผู้อื่นในโลกที่ลูกมีได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส
ascoltarne la storia, accogliere l'identità, generare attraverso
มันจะงดงามสักเพียงใดเชียวที่เราจะได้สบตาผู้คน ได้ฟังเรื่องราวของพวกเขา ได้ต้อนรับตัวตนของพวกเขา เพื่อสร้างสะพานเชื่อมต่อระหว่างพี่น้องชายหญิงต่างประเพณี ต่างวัฒนธรรม และต่างศาสนาด้วยมิตรภาพ และด้วยการกระทำเช่นนี้เท่านั้นโดยอาศัยความช่วยเหลือจากพระเจ้า เราก็จะสร้างอนาคตแห่งสันติสุขให้เกิดขึ้นได้ พ่อชอบคติพจน์ของลูกๆที่ว่าอัศจรรย์ใจ มันช่างสวยงามเสียเหลือเกิน ดังนั้นจงตื่นตาตื่นใจอยู่เสมอเมื่อได้พบเจอกับความงดงาม ความอัศจรรย์ใจและความซาบซึ้งใจ
E voi per favore non dimenticatevi di pregare per me.
ที่สุดพระองค์ทรงสรุปพระโอวาทโดยทรงกล่าวขอบคุณสำหรับการพบปะกันครั้งนี้ พระองค์ตรัสว่า พ่อขอขอบคุณสำหรับการเป็นประจักษ์พยานของพวกลูก พ่อจะสวดภาวนาเพื่อลูก และลูกๆก็ได้โปรดอย่าลืมสวดภาวนาเพื่อพ่อด้วย และตอนนี้พ่อขอให้พวกลูกคิดถึงบรรดาเด็กๆทั้งชายและหญิงจำนวนมาก รวมถึงเยาวชนคนหนุ่มสาวที่ตกอยู่ในภาวะสงคราม ที่พวกเขากำลังทนทุกข์อยู่ในยูเครนทุกวันนี้ พวกเขาก็เหมือนกันกับเรา เหมือนกับลูกๆที่อายุแค่ 6-7 ขวบ 10 ขวบ หรือว่า 14 ปี ซึ่งสำหรับพวกลูกแล้ว ลูกมีอนาคตรออยู่ข้างหน้า มีความมั่นคงทางสังคมที่จะเติบโตขึ้นในสังคมที่สงบสุข แต่ว่าเด็กเล็กๆเหล่านี้แม้กระทั่งทารกตัวน้อยๆก็ยังต้องหลบลี้หนีภัยจากการโจมตี พวกเขากำลังทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก และที่นั่นอากาศก็แสนจะหนาวเหน็บ ลองคิดดูก็แล้วกัน ดังนั้นจึงขอเราแต่ละคนนึกถึงเด็กๆเหล่านี้ เด็กๆทั้งหญิงและชาย รวมไปถึงบรรดาเยาวชนคนหนุ่มสาว ที่วันนี้พวกเขาซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไป 3,000 กิโลเมตรกำลังทนทุกข์ ขอให้เราสวดภาวนาวอนขอต่อพระเจ้า พ่อจะสวดภาวนาและลูกก็จะทำเช่นนั้นด้วยใจและด้วยความคิดของลูกเอง ให้เราภาวนาไปพร้อมๆกัน ข้าแต่พระเยซูเจ้าข้า ลูกวอนขอพระองค์เพื่อบรรดาเด็กๆชายหญิงและเยาวชนคนหนุ่มสาวที่ตกอยู่ภายใต้การโจมตี ผู้ที่ต้องพบกับสงครามอันน่าสยดสยองนี้ ผู้ที่ไม่มีอะไรจะกิน ผู้ที่ต้องหลบลี้หนีภัยออกจากบ้าน ออกจากทุกสิ่งทุกอย่าง พระเยซูเจ้าข้า โปรดทอดพระเนตรเด็กๆเหล่านี้ เยาวชนคนหนุ่มสาวเหล่านี้ โปรดทรงดูแลและปกป้องพวกเขาด้วย พวกเขาต่างก็ตกเป็นเหยื่อของความหยิ่งยโสของเราผู้หลักผู้ใหญ่ พระเยซูเจ้าข้า โปรดทรงอวยพระพรแก่เด็กๆเหล่านี้ และโปรดปกป้องพวกเขาด้วย พร้อมกันนี้ให้เราภาวนาวอนขอแม่พระโปรดปกปักรักษาพวกเขาให้รอดพ้นด้วยเถิด
Grazie di questo incontro, grazie,
ขอบคุณสำหรับการพบปะกัน
grazie.
ครั้งนี้
E non dimenticatevi,
และอย่าลืมจงตื่นตาตื่นใจและสำนึกในพระคุณ
non dimenticatevi. Stupiti e grati, tutti insieme.
ขอให้ทุกคนพูดพร้อมๆ กันว่า
Stupiti e grati. Non sento?
จงตื่นตาตื่นใจและสำนึกในพระคุณ
Un po' più. Grazie.